ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแกะเล่นๆกันต่อนะครับ ยังอยู่กับ Blokees King Ohger นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย Review ตัวของ Ranger ไปแล้วเนาะ หรือตัว sentai ไปแล้ว รอบนี้ก็จะมาเหลือ หุ่น ที่ประกอบเป็น King Ohger นะครับ จริงๆเนี่ยมันแยกร่างได้นะเนี่ยผมก็ลองแยกให้ดูก่อนนะ แล้วก็เอามาติดต่างว่ามันเป็นตัว คุวากาตะโอเจอร์นะครับนี่มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ สัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะ แต่ว่าก็ถ้าพอดูแกล้งๆดูผ่านๆเนี่ยมันก็จะ ยังพอได้อยู่นะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็จะมาเทียบให้ดูนะ ซึ่ง ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันทำรายละเอียดจัดเต็มอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นเราจะเอา ดี เอ็กซ์ เป็น base นะครับในการเทียบนะ อันนี้เป็นคุวากาตะนะครับ ซึ่งในตัว สิบ ตัวเหมือนกันเนี่ยที่ให้มาเนี่ยผมว่าคุวากาตะเนี่ยก็เป็นตัวที่ ดูดีที่สุดแล้วนะในการแยกร่าง ถึงจะมีตัวที่แบบดีกว่าก็อาจจะเป็นพวกแมงมุมอะแมงมุมตัวน้อย ซึ่งผมไม่นับแล้วกันเนาะนี่นะครับ อันนี้เอามายืนประดับคู่ด้วยนะให้เทียบสเกล ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสเกลเนี่ยเล่นกับตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยเออผมว่าก็สัดส่วนเนี่ยกำลังดีเลยนะเออไอตัวนี้ก็อาจจะเล็กไปนะครับนี่ อ่ะมาดูรายละเอียดกันก่อนก็คือกินขาดอยู่แล้วแหละ ดี เอ็กซ์ เนี่ยพวกเนี่ยเราไม่ได้นะครับ ส่วนตัว อ่า blokees เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะอ่าที่รู้สึกว่าเขาใส่ใจเลยเนี่ยก็คือขาด้านนี้นะครับนี่เป็นสีแดงๆเห็นไหมตอนแรกผมไม่รู้ว่าคืออะไรเว้ยนี่แต่พอมาดูของจริงนะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าคุวากาตะโอเจอร์เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีขาแดงเหมือนกันนี่ ขาแดงอันนี้นะกับอันนี้ใช่ไหมครับนี่ ส่วนฝั่งนี้มันจะดำนะมันไม่ได้ลงสีมานะครับอันนี้ก็เหมือนกัน อ่าแต่ว่า detail อื่นๆอย่างอันเนี้ยไม่มีนะเออแล้วก็ปีกเนี่ย ปีกเนี่ยจะหุบไม่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเขี้ยวอ่ะหุบได้นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะอืม อันนี้ก็จะเป็น preview ให้ดูเล็กๆน้อยๆของคุวากาตะโอเจอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวคุวากาตะโอเจอร์ผมให้ดูก่อนนี่ ก็จะไม่ได้มี detail รายละเอียดอะไรมากนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาทำมาแบบให้เป็นรวมร่างเป็นคิงโอเจอร์เลย เขาไม่ได้จะให้เราแยกร่าง แต่ว่าเอามาวางแกล้งๆแยกร่างเนี่ยมันก็พอได้พอได้อยู่นะ อืม เดี๋ยวตอนรวมร่างผมให้ดูพร้อมกันห้าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยนะ นี่ตัวต่อไปเนี่ยครับก็คือแมงปอของเรานะครับ หรือว่าทอมโบโรเจอร์นะครับ ก็จะเป็นของตัว อ่ายันมักกัสนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ Review ไปแล้วนะ นี่มาวางมันเป็นพ็อปเฉยๆ ตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือปีกเนี่ยเป็นใสแล้วตัวเป็นสีน้ำเงินเป็นด้ามดาบไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ตาเป็นสีสีเขียวเนาะ ตัว ตัว blokees เนี่ยก็เหมือนกันนะน่าวางอย่างนี้มันจะเหมือนแบบเอ้ยเหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่า blokees เนี่ย จริง ไอตัวเนี้ยมันไม่สามารถประกอบเข้าไปคืนได้นะครับ จริงๆอ่ะถ้าทำประกอบเข้าไปคืนได้นี่ก็จะเป็นลูกเล่นที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเอามาวางหลอกๆแค่เนี้ยเออก็เหมือน ดี เอ็กซ์ ละใช่ไหมแต่ปีกเนี่ยจะเป็นสีสีฟ้าเลยนะที่เป็นสี metallic นะครับ ไม่ได้เป็นใสเหมือนกันนะ โอเค ส่วนตาเนี่ยก็ลงรายละเอียดมาให้นะครับ สีเขียวเนาะถ้าคุณดูดีๆเนี่ยตัว detail รายละเอียดเนี่ยเขาทำหนวดแมงปอมาให้ด้วย ในขณะที่ ดี เอ็กซ์ เนี่ยไม่มีหนวดแมงปอนะทุกคนเห็นไหม เออ ตัว ไอ้ blokees อ่ะละเอียดกว่าเฉยเลยนะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ นะเออเนี่ยนิดหน่วยแมงปอมาใช่ไหมอืม นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับของตัวนี่อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัว God Tombo นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวต่อไปก็คือ God Kamakiri นะครับ ของฮิมิโนะรันสีเหลืองของเรานะครับนี่ ดี เอ็กซ์ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ส่วนตัวของ blokees เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็อ่า detail รายละเอียดเนี่ยก็ได้แค่นี้นะ ขาของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะขยับได้นะครับ ก็ตั้งใจทำมาให้เหมือนแบบเป็นตั๊กแตนรวมร่างอยู่แล้ว แต่ว่าของ blokees เนี่ยก็คือจะเป็นพลาสติกชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะขาของตัว ดี เอ็กซ์ ใช่ไหมมันจะอย่างนี้ได้ ทุกคนพับมาเป็นขาได้นะครับ แต่ว่าของตัว blokees เนี่ยมันไม่ได้นะ มันพับไม่ได้ ผมใช้วิธีการดึงออกมา แล้วก็แปะเข้าไปอย่างนี้ อ่าถึงจะทำเป็นขาได้นะครับนี่ นะครับ detail รายละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้ detail รายละเอียดไม่ได้มีอะไรมากนะ ตาเนี่ยก็คือเป็น paint paint มาอย่างนี้นะครับนี่ให้ดูเทียบกันระหว่าง ดี เอ็กซ์ กับ blokees นะครับ ก็ detail เนี่ยจะไม่ได้มีความละเอียดมากนะ นี่เห็นไหม ไม่มีแค่นี้นะ สีก็จะแบบเอ่อออกเป็นเหลืองสะท้อนแสงนิดหน่อยนะครับ คือเขาไม่ได้เน้นอ่ะ ตัวนี้มันเน้นประกอบร่างอยู่แล้ว ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่ได้ทำมาให้ให้แบบแยกร่างอยู่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับของลิต้านะครับก็อตแปปิยองนะครับนี่ ดี เอ็กซ์ ก็จะเป็นอย่างนี้นะหน้าตาเออตัวเนี้ย ดี เอ็กซ์ ก็คือทำมาดีกว่าอยู่แล้วแหละเราจะเห็นได้ชัดเลย ส่วนตัว blokees เนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ พอดึงออกมาเราจะรู้เลยว่าเออผมวางหลอกนะครับ เหมือนตัวก็อตทอมโบนนะ ก็คือนี่มันจะมีแค่นี้เลยทุกคนเป็นแค่ผีเสื้อนะหุบหุบเข้าหุบออกไม่ได้นะครับ แล้วก็ลงสีเนี่ยเท่าเท่าที่เท่าที่เห็นเลยนะ ไม่ได้แบบมี detail รายละเอียดหรือตัดเส้นอะไรนะครับ มีแค่นี้เลยนะ นี่อันนี้ก็คือเป็น detail เนาะเอ่อส่วนอันเนี้ยมันก็มาแยกกันนะครับ ไม่สามารถต่อกันได้ ของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะมีหัว King Ohger อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาออกแบบมาให้มันมันประกอบได้เออแต่ว่าของตัว blokees เนี่ยหัวเนี่ยมันจะแยกออกมาเป็นชิ้นต่างหากเลยนะ ไม่สามารถเอาไปต่ออะไรได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเวลารวมร่างเนี่ยก็ถอดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้นะ เอ้ยเวลาแยกร่างนะ อืม ก็อันนี้เป็นของก๊อปปปิยองนะครับ ของลิต้าเรานะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นก๊อตฮัตจิของคากุรากินะครับ ซึ่งตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นะ ผมไม่สามารถวางได้นะ เพราะว่า position มันไม่ได้ ถ้าจะวางก็ต้องงอขามาอย่างเงี้ยนะเออนี่คือก๊อตฮัตจินะครับ ส่วนของ blokees เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็ แอบเนียนๆเหมือนตัวของก๊อตคามาคิรินะครับ ให้ขาไปข้างหลังเนาะ เพราะว่าของก๊อตฮัตจิมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อืม แต่แล้วแต่จริงๆอ่ะของ blokees อ่ะมันไม่สามารถทำได้นะ เพราะว่า นี่มันจะมันต้องถอดมาวางอย่างนี้นะครับ อืม detail เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตรงตาเนี่ยลงสีมาให้ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ลงสีมาเท่าที่จำเป็นนั่นแหละ ไม่ได้แย่หรือว่าไม่ได้ดีอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะตัวเนี้ยมันทำมาไว้รวมร่างอยู่แล้วมันไม่ได้ทำให้มาแบบแยกร่างนะครับ ของตัวกอนฮัตจิก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ไปรวมร่างกันแล้วให้ดูรายละเอียดอีกทีนะครับ และนี่นะครับตัวสุดท้ายนะครับของนักรบคนที่หกของเรานะครับ เจรามี่นะก็อดคารันทูล่านะครับโน ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็จัดว่าสวยแล้วนะครับนี่ผมชอบ ดี เอ็กซ์ ตัวนี้มากเลยยิ่งแปลงร่างยิ่งเท่แต่ว่าตัว blokees เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ สามารถเอามาแปลงร่างเป็นแมงมุมได้นะ มองหลอกๆอย่างเงี้ยมองข้างบนเงี้ยเออรู้สึกเลยว่าเนี่ย ก็โมเนี่ยคล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือแค่คว่ำหน้ามันเฉยๆนะครับ เพราะว่าหน้ากากตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะ แต่ตัวเนี้ยหน้าเนี่ยมันเขาจะเก็บเก็บเก็บเข้าไปเลยเห็นไหมมันสามารถดึงหน้าลงมาได้นะครับ อ่าซึ่ง ดี เอ็กซ์ มันก็จะทำดีกว่าอยู่แล้ว ถามว่าตัวเนี้ยผมไม่ชอบอะไรที่สุดนะ ผมไม่ชอบตรงนี้ที่สุดนะทุกคนนี่ ตัวของมงกุฎของ God King Ohger อ่ะ Extreme Legend King Ohger สิ อ่ามงกุฎตรงเนี้ย มันถอดไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าในตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะถอดได้ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว blokees ไม่ได้ทำมาเพื่อให้มันรวมร่างได้แน่นอน อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในซีรีส์นี้นะ แต่ว่าที่หงุดหงิดที่สุดคืออ่าอุตส่าห์ทำแบบเป็นลงสีสกรีนทองมาได้อะแต่ว่าตรงเนี้ยกลับเป็นสีน้ำตาลเฉยเลย อันนี้แอบขัดใจนิดนึงนะ อันอื่นเนี่ยลงสีมาทองเนี่ยสวยเลย ทองของ blokees อ่ะส่วนตัวนะ ผมชอบกว่าของ ของตัวนี้อีกของตัวบันไดอ่ะคุณดูทองบันไดเนี่ยตัวมงกุฎเนี่ยมงกุฎทองเนี่ยมันจะแบบ มีความเป็นทองเหลืองนิดนึงอ่ะแต่ว่าไอเนี้ยมันดูแบบเป็นทองแบบเป็นทองจริงอ่ะนะผมรู้สึกว่าผมชอบทองสีนี้มากกว่า แล้วก็ตัวบันไดเนี่ยไอ้ส่วนนี้มันควรจะเป็นทองเนี่ยมันกลับทำเป็นเหมือนแบบเป็น part เหลืองอ่ะเฉยเลย นะครับแต่ว่าของ blokees เนี่ยก็ทำเป็นสีทองมาให้ แล้วก็จุดต่างอีกอันนึงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือขาแมงมุมเนี่ย อ่าเนี่ยมันจะมีความแบบลงสีแบบเหมือนสีถลอกเนี่ยนะ อันนี้จะชัดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นสีม่วงใช่ไหมเออแต่ว่าของ blokees เนี่ยไม่มีนะครับไม่มีขาไหนที่เป็นเลย เนาะ อืมก็อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ God Tarantula นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปรวมรวมร่างแปลงร่างแล้วผมทำให้ดูอีกทีนะครับสุดท้ายนะครับมาแรง God อีกทั้งห้าตัวนะครับก็ได้แก่เป็น God Ant นะครับมดแล้วก็มีสองตัว God คุโมนะครับแมงมุมนะ เออแมงมุมตัวเล็กแล้วก็ God เทโตอีกสองตัวนะครับนี่ก็วางเทียบกันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดู detail ทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจาก God เทโตก่อนก็ได้ใกล้มือเพราะว่ามันเหมือนกันสองตัวนะอ่ะ God เทโตเนี่ยครับตัวของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาแยกส่วนหัวที่เป็นสีดำมาชัดเจนเนาะแล้วก็ลายหลังเต่าทองส่วนตัว blokees เนี่ย อ่าถามว่า รายละเอียดดีไหมอ่ะตรงเนี้ยไม่ได้ลงสีดำมาให้นะ หัวเต่าทองเนี่ยมันจะไม่เหมือนของตัวของตัว ดี เอ็กซ์ ใช่ไหม แต่ว่าที่ผมชอบเลยคืออันนี้เว้ยทุกคนนี่ กระดองอ่ะ ไอเปลือกเต่าทองอ่ะ นอกจากเขาจะลงจุดสีดำสามจุดมาให้ใช่ไหม เนี่ยเขายังลงขีดขีดสามขีดอ่ะข้างๆมาให้ ซึ่งตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยไม่มีนะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แต่ว่าเออไม่ได้แบบมี detail อะไรมาให้ของ blokees เนี่ยมีลงสีมาให้นะ ก็ถือว่าเก็บ detail ได้ดีนะ อย่างตัวเส้นๆอย่างเงี้ย เออของ blokees ก็ทำให้ แล้วก็เส้นขีดกลางลำตัวเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ได้ลงมาให้นะของ ดี เอ็กซ์ อ่ะ เนี่ยมันไม่ได้มีสีดำแต่ของ blokees ก็มีนะครับนี่ เออ detail รายละเอียดก็คือเขาเนี่ย เอาจริงๆเขาจัดเต็มกว่าตัวต้นฉบับนะบางอย่างนะ น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อมาเป็นก๊อตคูโมนะ เอาเป็นก๊อตแอนก่อนแล้วกัน Review ง่ายสุดก๊อตแอนเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับ มันก็คือพลาสติกดำๆสองอันนะครับนี่อ่ะ มีแค่นี้เลยนะ อันนี้ไม่รู้จะเทียบอะไรจริงๆ ก็ detail รายละเอียดเนี่ย เรียกว่าพอๆกันนะครับ ไม่ได้มีส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามีอันไหนดีอันไหนแย่นะ เออ ก็ ดีไซน์มันไม่ดีตั้งแต่อยู่ในเรื่องนั่นแหละผมว่าตัวนี้นะ เหมือนทำมาให้มันครบๆเป็นสิบตัว ส่วนตัวว่าคิดว่าตัวเนี้ยน่าเกลียดสุดละในเรื่องนะ โอเคครับ แล้วก็เหลือแมงมุมสองตัวนะนี่อ่ะก๊อตคูโมะนะครับสองตัว ก็อันนี้ทำ detail ต้องยอมรับว่าออกมาดีนะ เพราะว่าใน ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีตาใช่ไหมจุดจุดเขียวๆเนี่ย แต่ว่าตัวของ blokees เนี่ยเขาก็ลงมาให้นะ แล้วก็แต่ว่าจะไม่มีกิฟต์นะ ใน ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะมีกิฟต์ไว้ให้ติดเป็นตัวของ Extreme King Ohger ใช่ไหมสวมหน้าอกอ่ะ ส่วนของตัว blokees เนี่ยก็จะไม่ได้มีกิฟต์มาให้นะ แล้วก็ detail blokees เนี่ย ผมอะ ว่าเขาใส่ใจนะ ดูจากสีอะอะของ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่แบบเป็นเหมือนแบบเนี่ยเป็นแผงวงจรอะไรยุบยับก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลงสีมาชัดนะ blokees เนี่ยอาจจะไม่ได้มีนูนนะ แต่ว่าสกรีนแบบลงสีมาให้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ เห็นไหมมันจะมีแบบเหมือนแบบเนี่ยลงสีตัดเส้นมาให้แล้ว ในขณะที่ ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ blokees นะ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันเนาะไอตัวก๊อตคูโมเนี่ยก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นขาเงิน ตัวแดงนะครับ ซึ่ง ไอตัวแดงเนี่ยก็มันก็แค่สลับสีกันเลย ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็เหมือนกันของตัว blokees เนี่ยก็เหมือนกันนะครับนี่ลงสีตามาให้นะ แล้วก็เหมือนเดิมข้างหลังเนี่ยที่เป็น detail รายละเอียดของตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเป็นแผงวงจรในของ blokees เขาก็จะแบบเหมือนแบบตัดลายมาให้เนาะตัวนี้อาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าเอ่อตัวมันเป็นสีแดงเนาะไอตัวเส้นที่เป็นสีดำมันก็เลยดูกลืนๆนะครับดูไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า God อีกห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปรวมร่างเป็น King Ohger กันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ King Ohger มาจุตินะครับ ก็นี่เรียกกัวกาตากอนมาก่อนเลยครับ อันนี้จริงๆมันไม่ได้อยู่สภาพนี้นะทุกคน ผมต้องแก้นิดนึงก็คือเราต้องหมุนนะครับนี่หมุนอย่างนี้นะ เออคือของ ดี เอ็กซ์ อะมันต้องแบบโอ๊ยพับนู่นพับนี่อะไรใช่ไหมวุ่นวายแต่ของ blokees อะก็คือเหมือนมันเรียบง่ายครับเขาแค่หมุนนะแขนเนี่ยก็เหมือนกันหมุนมาแค่ข้างหน้าครับกางมือออก ถามว่าความสมส่วนเนี่ยของ blokees จะตรงกับตัวเอ่อการ์ตูนไม่ใช่สิตรงกับตัวซีรีส์มากกว่านะครับนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ขานี่มานะเหลืองน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ต่อไปเลยนี่ อืมทางนี้ก็จะได้ขานะครับ แล้วก็ต่อมา ก็ทอมโบนนะมาต่อหลังนะครับ นี่จะเป็นจอยนะก็ตัวผีเสื้อนะครับบินมานะครับจริงๆต้องมีหัวมาด้วยนะแล้วก็แบบมาทิ้งหัวไว้ปุ้ง นี่นะอันนี้ก็ต้องมาอย่างนี้ ชุบ นี่เสียบหัวเป็นไงครับได้คิงโอเจอร์แล้วตัวผีเสื้อเนี่ยก็เอาไปรวมกับตัวดาบนะครับติดข้างหน้านี่ แล้วก็ที่สำคัญนะครับดาบเนี่ยอย่าลืมสำคัญสุดคือนี่นะครับ มดนะครับ God Ant ผมจำไม่ได้แล้วมันขึ้นหรือลงนะแต่น่าจะอย่างนี้แหละ แล้วก็นี่ถือได้นะครับ หรือหรือถ้าไม่ถือนะตัวดาบเนี่ยก็เขาก็ทำออกมาให้ไปเหน็บข้างหลังได้ผมไปเหน็บให้ดู แล้วก็ตัวแมงมุมนะครับจะมาเกาะที่นี่นะครับหน้าอกกับเป้านะข้างล่างก็จะเป็นเป้านะครับกางเกงแดงซูเปอร์แมนนะครับข้างบนก็จะเป็นสีเงิน นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืม สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือนี่นะเต่าทองของเรานะครับก็อตเทตโตนะโมจีเนี่ยดีมากเลยนะเขาอะกลัวเราติดผิดทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงเนี่ยเขาจะบากมาแล้วว่ารูใหญ่อยู่ข้างล่างรูเล็กอยู่ข้างบนเนาะ เต่าทองเนี่ยก็เลยจะเป็น เป็นเหมือนกันนะนี่เขาก็จะดูว่ารูใหญ่เนี่ยอยู่ฝั่งนี้รูเล็กอยู่ฝั่งนึงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวติดผิดนะเออ จะเรียกว่าใส่ใจก็ได้มั้งเรียบร้อยครับเราก็จะได้ King Ohger นะครับนี่ detail เนี่ยจัดว่าดีนะในสเกลกล่องสุ่มนะครับสวยเลยผมว่าเอ่อการลงสีอะไรเงี้ยโอเคแล้วที่ชอบกับตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือขาเนี่ยมันมาเป็น มันปิดไหล่พอดีแล้วมันสวยอะของ ดี เอ็กซ์ อะมันไม่ใช่แบบนี้นะ เขาอะ ก็ไม่ลืมลูกเล่นดาบอะนะซึ่งจริงๆอะผมรู้สึกว่าเอออันเนี้ยแอบไม่สุดเหมือนกันเพราะว่าดาบเนี่ยออกแบบมาให้ใส่อย่างนี้ได้นะครับเก็บไว้ข้างหลังได้นะแต่ว่า ดันไม่ทำให้แบบแมงปอเสียบตูดได้นะเอออันนี้ก็ จะว่าแปลกก็แปลกนะ แต่จะถามว่าเข้าใจไหมก็เข้าใจนะ เพราะว่าเขาไม่จงใจจะออกแบบมาให้ให้แปลงร่างเป็นตัวแมงปออยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมไปเอาตัว King Ohger มาตั้งให้ดูคู่กันแล้วกันครับ ก็นี่นะครับ King Ohger นะครับ เอามาเทียบกันระหว่างตัว ดี เอ็กซ์ กับตัว Blokees นะครับ ซึ่งเห็นได้ชัดเลยเนาะว่า Blokees เนี่ยตัวเล็กกว่ามากๆนะครับ แล้วก็ detail รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย ตัว Blokees เนี่ยโดนลดทอนมาค่อนข้างเยอะนะ แต่แต่แต่มันก็มี detail ที่เขาใส่ใจมาอยู่นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ที่ผมบอกไปใช่ไหมขาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงหน้าท้องทุกคนนี่ผมจะให้ดูใกล้ๆ คือหน้าท้อง King O ของ Blokees เนี่ยเขาทำลายมาให้นะ ในขณะเดียวกันหน้าท้องของตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยไม่ได้มีลายไม่ได้มีอะไรนะ เดี๋ยวจะแกะตัวนี้ให้ดูนะครับนี่มันจะเป็นเหมือนแบบอ่าเป็นลายแบบเหมือนเป็นท่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ลงสกรีนมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ตัว Blokees เนี่ยเขาลงมาให้นะครับ เหมือนแบบชดเชยเนาะจากจากการที่ไม่ได้แบบทำ detail รายละเอียดมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว King Ohger นะครับ แล้วก็นี่นะครับ God Tarantula นะครับ ก็สามารถแปลงร่างเป็นอ่าไม่ใช่แปลงร่างสิ กลับไปเป็น Tarantula Knight ได้เหมือนกันนะ เพราะจริงๆเนี่ยผมแค่เอามันคว่ำลงนะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยแค่อ่าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดมันจะจะบิดอย่างนี้นี่นี่ครับ เราก็จะได้แขนคืนมาละ ไม่มีอะไรมากเลย ตัวเนี้ยไอ้ mechanic design มันนะก็มันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนี่แล้วก็หัวก็แค่นี้ ก็จัดอันนี้สักหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วมันน่ามันจะอยู่แบบนี้เป็นบ่าใช่ไหมครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน หมุนดีๆ นี่เราก็จะได้ครับ เป็น Tarantula Knight นะครับ นี่ เรียบร้อย ซึ่งตัว Tarantula Knight เนี่ยก็ลูกเล่นเนี่ยที่แบบว่าเอาปืนจากตูดมาถือก็ยังทำได้เหมือนกันนะ ผมทำให้ดู นี่นะครับ ก็จะได้เป็นนี่ God Tarantula Knight นะครับ เอ้ย เป็น Tarantula Knight นะครับนี่ดีไซน์ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ข้อต่ออะไรเนี่ยก็คือทำได้ดีนะ อ่าอาจจะบิดตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเข่าอะไรเงี้ยงอได้ปกติเลยนะครับ จัดท่าได้เนี่ยสวยเลยนะครับ หัวเนี่ยหมุนได้นะ แว่นดึงขึ้นดึงลงได้นะ ต้องขอบคุณจริงๆที่ทำมานะครับ แล้วก็จัดท่าเนี่ยได้เลยนะ เป็นแบบแมงมุมห่วงใยใส่หน้ากากก็ได้นี่ได้เหมือนกันครับ โอเค ไปแล้ว ก็นี่นะครับ ลองเอาตัว ดี เอ็กซ์ ของบันไดนะครับ มาจัดท่าเดียวกับตัว Blokees นะครับ ให้เป็นโพสท่ายิงปืนนะ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะ เอ่อ ถามว่าสวยไหมเนี่ย ผมว่าคนละแบบทุกคน ตัว ตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ย มัน detail มันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วมันก็เท่กว่าอยู่แล้ว ยิ่งมายืนคู่กับตัวเจรามี่ด้วย โอ้โห สเกลมันแบบ คือจริงๆก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวเรนเจอร์จริงๆอ่ะตัวมันคงจะแบบประมาณเท่านี้มั้งจะอยู่ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยถ้าเทียบกับสเกลหุ่นนะต้องตัวเล็กประมาณนี้เลย แต่ว่าเออมันไม่น่าเกลียดพอมายืนกันแล้วเนี่ยไม่น่าเกลียดเลยบอกต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับ ส่วนตัว blokees ที่เป็นตัวหุ่นของ Tarantula Knight เนี่ยก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะ ให้มาเทียบสองตัวคู่กันเนี่ย ผมว่าก็โอเคนะ เออเป็นแบบไซส์ เอส ดี ไป แต่ถามว่าข้อดีของตัวเนี้ยเอาไปเล่นกับอะไรแล้วมันจะสวยก็คือนี่ข้างหลังเลย ปราสาทเนี่ยผมว่าสเกลของ blokees เนี่ยเข้ากับสเกล ดี เอ็กซ์ ปราสาทมากๆเลยนะ เพราะว่าปราสาทเนี่ยมันควรจะใหญ่ประมาณนี้แหละ ถ้าเทียบกับหุ่นในเรื่องนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นของตัว Tarantula Knight นะครับโหสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวลองเอาของตัว God King Ohger กับ King Ohger มาเทียบกันเนาะ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็นหุ่นสองตัวเทียบกันนะ ซึ่ง King Ohger เนี่ยใหญ่ไม่ไหวเลยนะ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับการ Review blokees ชุดนี้นะครับ ก็ค่อนข้างครบนะครับอ้าวผมลืมเดทนารักไอ้บักนาเรสเดทนารักนะครับ โอเคครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับกับการ Review blokees ชุดนี้นะครับ เป็นเซตที่ดีมากนะ ยิ่งเอามาวางคู่กับตัว ดี เอ็กซ์ ของบันไดอ่ะ ผมว่ายิ่งสวยมากเลยนะเนี่ย ดูข้างบนอ่ะ King Ohger ที่แบบว่าเอ่อพระราชาห้าคนกับตัว King Ohger อ่ะ แล้วก็ไอ้ God Tarantula มันเท่อยู่แล้วนะ God คุโมยิ่งได้ตัวเป็นเอ่อคุโมนสไปเดอร์คุโมนอนอ่ะ เจรามี่มายืนคู่โอ้โหยิ่งสวยนะครับ แล้วก็หุ่นเนี่ยถามว่าเอามาเล่นกับตัวไหนจะสวยนะ ผมว่าเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ดี เอ็กซ์ ของตัวเอ่อคอเคซัสคาสเซิลนะครับอืมนี่นะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมว่าสเกลเนี่ยสวยออกมาดีเลย ถ้าถามว่าตัวไหนเกลือสุดในเนี่ยครับ ผมก็ยังยกให้เป็นตัวบัคนาเลสนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมัน มันก็พูดว่าเกลือไม่ได้เต็มปาก เพราะว่าเนี่ย detail อะไรมันทำดีหมดเลยเหมือนที่ Review ไว้นะ แต่ว่ามันแปลกแยกอะทุกคนมันไม่มีคู่อะเออเอาไปวางไว้แบบมันก็จะเหงาเหงาอยู่คนเดียวเนี่ยดูโดนลุมอะเหมือนแบบเรามามองอาณาจักรแบบนี่เขามีเพื่อนอะไรเงี้ยเราอยู่ตัวคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ก็เป็นหกรุมหนึ่งโอ้โหเอาอะไรไปสู้ใช่ไหมทุกคนเออแต่จริงๆเขาก็เก่งแหละ โอเคครับ Review King Ohger Blokees ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ